ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังซึ่งกำลังรับฟังการบรรยายธรรมจากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานอุทยานธรรมรุกขชาติบ้านนาคำหลวงตำบลนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอยู่ในขณะนี้บรรยายโดยอาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณผู้อำนวยการศูนย์แห่งนี้ญาติโยมสาธุชนสามารถติดตามรับฟังได้ทางโซเชียล แห่งนี้วันนี้จะขอยกเอาเรื่องมงคลอีกข้อหนึ่งในมงคล38ประการคือความกตัญญู ความกตัญญูนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ความรู้อุปการะที่ท่านทำแล้วคือความกตัญญู การรู้อุปการะคุณที่ท่านผู้ใดผู้หนึ่งทำแล้ว น้อยหรือมากก็ตาม โดยระลึกถึงบ่อยๆ การที่ระลึกถึงบ่อยๆนั้นชื่อว่ากตัญญู ถ้าพูดถึงกตัญญูแล้วก็ต้องกล่าวถึงท่านผู้ทำอุปการะก่อน ท่านผู้ทำอุปการะก่อนชื่อว่าบุพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อนหรือบุพการีบุคคล และบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วหรือกตัญญูกตเวทีบุคคล ทั้งสองจำพวกนี้ เรียกว่า บุคคลหาได้ยากในโลก ผู้ทำอุปการะก่อนหรือบุพการีบุคคลย่อมทำความสำคัญว่า เราให้นี่ ส่วนบุคคลผู้ทำภายหลังหรือกตัญญูกตเวทีบุคคล ย่อมทำความสำคัญว่าเราใช้นี่ ถ้าจัดเป็นคู่ก็จะเห็นชัดเจนได้ดังนี้ทางพระพุทธศาสนาก็จัดได้ดังนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุพการีแก่ สาวกทั้งหลาย สาวกเป็นผู้กตัญญูกตเวทีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุปัชฌาย์อาจารย์เป็นบุพการี แก่สัตธิวิหาริกและอันเตวาสิก พระพุทธศาสนาเป็นบุพการี แก่ พุทธบริษัทสี่ ทางโลกจัดได้ดังนี้มารดาบิดาเป็นบุพการี แก่บุตรและธิดา พระราชาเป็นบุพการีแก่ประชาราษฎร์ ครูอาจารย์เป็นบุพการีแก่ลูกศิษย์ และยังไม่สามารถกำหนดได้ในหลักนี้ก็ยังมีอีกมาก เช่นบุคคลจะเป็นใครก็ตามที่มีอุปการะต่อเราในเรื่องต่างๆ ก็ถือว่าเป็นบุพการีต่อเราได้ทั้งนั้น ความรู้อุปการะที่ท่านได้กระทำแล้ว คือให้ระลึกถึงบ่อยๆ ไม่ว่าท่านนั้นจะทำมากหรือน้อยก็ตาม การระลึกถึงบ่อยๆนั้นเรียกว่ากตัญญู เมื่อมีโอกาสแล้วก็กระทำตอบแทน ตามสติกำลังของตนของตน การทำตอบแทนนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี หรือเป็นเครื่องหมายของความดี เป็นผู้มีกตัญญูรู้คุณ ชีวิตก็เป็นมงคล เพราะมีคุณธรรม คือกตัญญูไว้ในจิตใจ ทางฝ่ายคฤหัสถ์นั้น มารดาบิดาชื่อว่าบุพการี ส่วนบุตรธิดาปฏิบัติมารดาบิดากระทำกิจที่ควรทำ มีการกราบไหว้เป็นต้นแก่มารดาบิดานั้นชื่อว่ากตเวที บุคคลทั้งสองนั้นเรียก รวมกันว่าหาได้ยากในโลก เพราะว่าคนเราถูกตัณหาหรือกิเลสครอบงำหรือถูกอวิชชาความไม่รู้ปิดบังยากที่จะกระทำได้ การทำนั้นไม่ได้หวังผลอะไร บุพการีผู้ทำอุปการะก่อนนั้น ทำโดยไม่หวังผลตอบแทน อาศัยคุณธรรมคือเมตตากรุณาเป็นฐาน ของการกระทำ เพราะไม่เรียกร้องอะไรเลย ลักษณะอย่างนี้จึงเรียกว่าหาได้ยาก อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้แผ่เมตตาจิตไปโดยไม่มีเหตุชื่อว่าบุพการี บุคคลผู้แผ่เมตตาจิตไปโดยมีเหตุเรียกว่ากตัญญูกตเวที บุคคลผู้กระทำโดยไม่เพ่งถึงเหตุ อย่างเช่นว่าบุคคลนี้จะตอบแทนเราหรือไม่ อย่างนี้เป็นต้นชื่อว่าบุพการี ส่วนบุคคลผู้กระทำโดยเพ่งถึงเหตุ อย่างเช่นว่า บุคคลนี้ได้กระทำ แล้วแก่เรา ชื่อว่ากตัญญูกตเวที หรืออีกอย่างหนึ่ง บุคคลผู้มืดมาสว่างไป ชื่อว่าบุพการี บุคคลผู้สว่างมาสว่างไป ชื่อว่ากตัญญูกตเวที หรือผู้แสดงชื่อว่าบุพการี ผู้ปฏิบัติชื่อว่ากตัญญูกตเวที บุคคลผู้กตัญญู ย่อมได้รับความสรรเสริญว่า เป็นบัณฑิต ย่อมได้รับความสรรเสริญว่าเป็นบุคคลหาได้ยาก ความจริงบุคคลผู้กตัญญูหาได้ยากทีเดียว ไม่ใช่หาได้ง่าย เหมือนบุคคลผู้อกตัญญู เพราะว่าบุคคลผู้อกตัญญูมีมาก ความเป็นผู้กตัญญูนั้นเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุ แห่งการบรรลุคุณพิเศษ มีประการต่างๆ ย่อมได้รับประโยชน์มีความสรรเสริญ เป็นต้นในโลกนี้ นี่คือ กตัญญูกตเวที เป็นมงคลอีกข้อหนึ่งในมงคล38ประการ วันนี้ได้บรรยายมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังและขอให้ท่านผู้ฟังจงเป็นผู้เจริญในธรรมเป็นนิจเถิดขอเจริญพร
พี่น้องเอ้ยขอผลบุญกุศลร่วมสร้างพระนอนโลกดอนเทือนี้ขอให้มีความสุขความเจริญเงินไหลน่องทองไหลมาเต็มบ้านการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าการค้าขายรุ่งเรืองก้าวไกลปลอดภัยในทุกเส้นทางทั้งครอบครัวอยู่ดีมีแห่งตลอดปีตลอดไปได้ เด้อพี่น้องเอ๋ย